กัน2หลอดนะคะคู่กัน2หลอดคู่กัน2 หลอดเหลือแค่
เอามาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วเอาเริ่ม
390บาทเท่านั้นเอง
แม่ตอนนี้มีตะกร้าสองหลอด
ตะกร้า2หลอดเท่านั้น
ตะกร้าสองหลอด
โอเค เฮ้ยเลิศพอดีเลยพี่ซินดี้เขาทำไอตัวครีมแก้เต่าเหม็น
ทำไม เอออันนี้เหรอ
มึงเลยของมึงเลย
เหมาะเลยถอด
เอาหมด
ทำได้เหรอ
เสื้อ
นี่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 
พอดี อาบน้ำเสร็จทาเลยเป็นกล่อง
ทานี่เลยเหรอ
นี่ไงมันบีบออกมาแบบนี้แล้วยังก็ทารักแร้
บีบออกมาแล้วก็ทาได้เลย
โอเค
ได้เลย
ปกติเราแค่แบบเป็นไอ้กลมๆ
เออ
เออแต่ตอนนี้มันเป็นน้ำ
อันนี้บีบแล้วก็ทาเลย
มันเป็นโลชั่น
โลชั่น
เป็น
โลชั่น
มันเป็นโลชั่น
โลชั่น
ปกติราคาเท่าไหร่นะครับ
1 หลอด590วันนี้เอามาเหลือ290
เออ290 บาทนะ
แต่ 2 หลอดเหลือ390
เราต้องแหมทำอย่างนี้
ก็ซื้อเลยรออะไรล่ะ
เย้
รออะไรซื้อเลย
331นะช่องแท็ก331 บาท
ครับผมซื้อไปเลย
สองหลอดนะคลาสสี่ได้เด้อ
สองหลอดนะคะ1แถม1 390 บาท
เอ อเด็ก8 ขวบใช้ได้นะทุกคนซื้อไปเลย
ไปจัดไปจัดไปจัดไป
ใช่ซื้อไปเลย
กิจกรรมใหญ่ของพี่ซินดี้นะทุกคน
เธอเต่าเหม็นไหม
อะไรนะครับ
เธอเต่าเหม็นไหม
ไม่เหม็นเพราะผมใช้ของพี่ซินดี้
เอ้ย
นะ
เสียงกูดังเชียว
เลิศ
แล้วเธอจะ
เลิศ
มีพรีเซนเตอร์หรือยังคะ
เหงื่อออกเยอะไหม
อะไรนะครับเหงื่อออกเยอะแต่ผมไม่กลัวเพราะว่าใช้ของพี่ซินดี้
ใช้ตรงไหนบ้าง
ทุกคน
ใช้ทุกตรงที่มีข้อมงข้อพับผมใช้หมดเลย
แต่คุ้มมากเนอะ
จริง
ทุกคนคุ้มมากเพราะว่าอะไรปริมาณ50 กรัมได้2หลอดก็100 กรัม100 กรัมเนี้ยใช้นานมากเพราะอะไร300ตอนนี้มีคนได้331
ครับ ก็ซื้อเลย
ได้สองหลอดนะ
จัดไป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 
หอมด้วย
หอม
หอมหอม
ไม่และปริมาณที่ใช้เนี่ยเท่าเม็ดข้าวโพดก็พอนะ
ไม่ต้องใช้เยอะหรอ
ไม่ต้องเยอะกว่านี้ใช่เพราะว่า
ราคา
อ๋อ
มันเกลี่ยง่ายมันเกลี่ยแบบไกลมาก
ตั้งเป็น 390 อยู่แล้ว
ทำไมสารสกัด
ครับ
ใช่แล้วมันมีคูปองช่องพีเ
มันดีขนาดนั้นมีอะไรบ้างนะคะ
มันมีอลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตลดการทำงานของต่อมเหงื่อตั้งแต่ต้นต่อ
เออ
เออ
ทาตรงนั้นตรงนี้ตรงไหนเนี่ยแล้วมัน
หอม
คนก็จะได้ละ306 บาท
ก็จะ ไม่มีเหงื่อออก
เออ
เหงื่อซึมออกมาน้อยลง
ใครสนใจกดได้เลยแล้วมีอะไรครับ
แล้วก็มี ไนอาซินาไมด์
อืม
ธรรมดาไนอาซินาไมด์ก็เอามาใส่พวกเซรั่ม
ใช่ค่ะวิตามิน
จ้ะจ้ะ
บำรุงผิว
B3
จ้ะ
ใช่ลดฝ้าลดกระอันนี้ฉันใส่อยู่ในครีมทาเต่า
ใช่ อันนี้แสดงว่าเต่าก็จะต้องกระจ่างใสด้วย
เออ
ขาวกระจ่างใสได้ด้วยเธอ
เอ๊กระจ่างใสกระจ่างใส
พูดดี
ใช้ดีใช้ดี
กระจ่างใสได้ด้วย
เขาบางทีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงแล้วอยู่ดีๆจากที่เคยขาวเนี่ย
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
ก็จะมีจากดำนี่ก็ขาว
อ่า
อ่
ได้
อ่า
า
งามขาว
โอ้
อ่า
ตรงไหนที่อยากจะแบบว่ามั่นใจโชว์ผิวเนี่ยได้เลยนะคะ
อ่า อืม
แล้วก็มีลูกพลับญี่ปุ่น
อ่
อ่า
สามีเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
า
อ่า
ตั้งชื่อเก๋ๆชื่อคิระแลบ
ทีละแลบทีละแลบที
คีระแลบ
คิระแปลว่าประกายอะไรอย่างเงี้ย
แลบเธอ เอาประกาย
คีระแลบอ๋อ
ทีละแลบทีละแลบ่
ใช
อืม
ชอบไหม
เก๋อะเก๋
หอมมาก
มันมีสองกลิ่นนะคะมี
เก๋
มันเก๋แล้วก็ packaging ก็ดีมากเลย
กลิ่น fresh กับกลิ่น
ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้
ใช่
LGBT ใช้ได้
ตรงนั้นอีฝ้าย
นะฮะ
เด็กก็เริ่มใครมีลูกอ่ะฉันนี่แนะนำเลยนะเพราะว่าสิ่งที่เราอยากจะให้ลูกมั่นใจในแต่ละวันถูกป่ะก็คือออกจากบ้านเนี่ยไม่ว่าจะไปทำอะไรไปกิจกรรมไปเล่นกีฬาไป
ครับครับ อืม
present หน้าห้องนู่นนี่นั่นเป็นช่วงที่เขาเริ่มมีสังคมแล้ว
อืมอืมอืม ครับ
ถ้าลูกมีกลิ่นตัวหรือว่าเล่นกีฬาจนเหงื่อออกเหม็นเปรี้ยวเหม็นอับอย่างเงี้ยไม่ได้มันก็จะส่งผลเนี่ยเอามาทาได้หมดเลยลูกชายซินดี้ก็ใช้ลูกสาวก็
อืม ใช่มันไม่ดี ครับ
เออ
ใช้
เออ
เออดูสิ
อันนี้ทำขึ้นเนี่ยเพราะว่าตัวเองแล้วก็ลูกด้วยแหละ
คือต้องบอกเลยว่าซินดี้แพ้พวกสเปรย์ฉีด
อืมอืม
มันจะมีแอลกอฮอล์ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายนี่ซินดี้ส่งไปให้ใช้ที่แลบ
ครับ ครับ
test ที่แลบเรียบร้อยแล้วนะยืนยันว่า
ค่ะ
ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางใช่
มีแน่นอนมีแน่นอนมีแน่นอน
ส่วนใหญ่แล้วที่เป็นแบบว่าในท้องตลาดมันเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์
ครับ
อ่า
มันก็เลยจะแบบว่าทำให้เกิดอาการระคายเคืองตุ่มหนังไก่ก็มีพวกที่แบบว่า
อ่า อ่าอ่า
มี
ใช่ตุ่มหนังไก่
ผื่นแดงคันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลองเปลี่ยนมาใช้คีระแลบมันจะทำให้ปลอบประโลมผิวแล้วก็ระงับเหงื่อระงับกลิ่นเพิ่มความ
อืม
เลิศ
กระจ่างใสได้อย่างดี
เลิศ ทุกคนมันมีสองกลิ่นนะคือตัวสีส้มเนี่ยจะเป็นสดใสแล้วก็ตัวสีฟ้าเนี่ยมันก็จะ
ฟ้า สีฟ้าจะออกแบบ
อบหอมละมุน
หอม
เนาะ
แป้งเด็ก
แป้งเด็กกลิ่น
เหมือนวันนี้
เออ
วันละอาบน้ำวันละหลายๆรอบก็จะแบบว่าไปทำเท้าไปทำงานไปเล่นฟิตเนสไปทำอาหารไป
ใช่ใช่ อ่า
อ่าอ่า
เจอเพื่อนไปประชุมนู่นนี่นั่นตกเย็นไปหมูกระทะไปดิงแดงดังกลับมา
เออ มันก็จะมีกลิ่น
อืม
ก็ยังหอมเหมือนแบบว่าอาบน้ำทาแป้งวันละหลายๆรอบ
หอมอยู่ อ๋
อ่
นาน
อ
ขยับตัวนิดก็จะโอ้
า
fresh clean
เออ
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 สีฟ้าเนี่ยกลิ่นแป้งเด็กนะคะส่วนสีส้มเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่สดชื่นเวลาเหมือนคนอาบน้ำใหม่อ่ะสดชื่น
อืม
เพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งหญิงชายจะใช้สีไหนก็ได้แต่วันนี้นะคะโปรโมชั่นจากพี่ซินดี้วันนี้ศิระแหละเอ้ยไม่ใช่คีระ
คี ระแหละ
โอ้ ย
อ๋อพูดชื่อแบรนด์ถูกก่อน
ทีระ
คีระคี
ทีละ
กูเห็น
ระคี
ทีละ
เออ
ระ
หน้ามึงแล้ว
เนี่ยคนเท่าคนไผ่ยาวกับเป็นอย่างเงี้ย
เห็นไหม กูเห็นกูอ่านสอสลา
เอ
คีระแลบ
อ เออ
โอเคจัดไป
นะครับผม390 บาทราคาถูกมากๆเลย
390 บาทจ้า
เออ
บอกด้วยนี่
เด็ก8 ขวบใช้ได้แล้วก็ทุกๆอะไรต่างๆใช้ได้เขาบอกทุกๆง่าม
ทุกๆงามเออ
อธิบายทุกๆง่ามยังไงเอ่ย
อ่ะ
ทุกงามหลังหู
จัดไปค่ะ
หลัง
ท้ายทอยบริเวณหน้าอกนะคะใต้หลังหน้าอกรักแร้แผ่นหลังข้อศอกง่ามขาง่าม
เออ เออได้หมดเลยได้หมดเลย
ได้หมด
ระหว่างนิ้วง่ามนิ้วเท้าอะไร
ได้หมด
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยออกที่เท้าอยู่เคยเล่นกีฬา
นั่นแหละ ได้ทุกจุดได้ทุกจุดตั้งแต่แขนยันขาหนีบ
ได้ เท้าก็ได้เพราะบางครั้งมันรองเท้ามันเหม็นไงแล้วก็ต้องเท้าใส่ได้เหมือนกัน
แต่ไอตัวสีฟ้าเหมาะสำหรับพวกง่ามเท้าอะไรต่างๆได้ด้วย
ครับ
ทุกคนจัดไป
แต่แนะนำ
อ่ะไปเลยใครสนใจมันเลิศมากเลิศมากส่วนมากแล้ว
ทุกคน ทุกคนกดด้วยนะทุกคน2กล่อง390 บาท2กล่องกล่องละ50 กรัมได้2กล่อง390 บาทเวลานี้ตอนนี้บางคนกดได้330
เย้
เราซื้อกดไปเล
350 ได้เลยทุกคนกดไปเลย
ย
เอาไปแบ่งใช้เนี่ยใช้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะเนี่ยจะได้แบบว่าเห็นในทั้งครอบครัวเลยตั้งแต่
ครับ
ได้
เด็กๆเลย
นะครับพี่ทีนี้ผมถามหน่อย ทำอย่างนี้นานยังกี่ปีแล้ว
เพิ่งเปิดตัวเมษานี้
เพิ่ง อ๋อยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงป
แล้วพี่ซินดี้ขายที่ไหนปกติ
ีได้รับการตอบรับดีเนี่ยออนไลน์หมดเลยใช่
ออนไลน์หมดเลยอ๋อ
ออนไลน์ช่องไหนพี่ซินดี้
บอกว่า ก็
TikTok
ช่องใช่ TikTok ก็ส่วนใหญ่
อ๋อ
TikTok ก็เคยพี่ไลฟ์ไหม
ไลฟ์สิ
อ๋อ
ไลฟ์ด้วยแต่ไลฟ์แบบว่าชิลๆช่องซินดี้เลยแล้วก็ช่อง
แล้วช่องไลฟ์
ช่องพี่ซินดี้นะ
คีระแลบเลยค่ะ
อ๋อ
กีฬาแลบนะ
วันไหนก็อาจจะเพิ่มมาเจอกันอย่างเงี้ยคุยได
ได้ เลยได้เลย
อ๋อ้ได้ได้ได้
มาจากคุณแม่ท่านหนึ่งที่ต้องการมอบความมั่นใจให้กับลูกๆและตัวเองก็ใช้ด้วย
สามารถขึ้นจอมาได้นะเวลาไลฟ์อ่ะ
พี่ซินดี้กับแม่เท่ากันไหม
16พี่ซินดี้เท่าไหร่
21
อ๋อสองอ๋อโอเคโอเค
21 อืม
เออ
เดี๋ยวก่อนฉันเป็นแม่ได้เหรอ
เฮ้อ
ก็ถามดูเฉยๆนะฮะใครนะครับอยากไปติดตามช่องพี่ซินนี่ก็ได้เลยใน TikTok นะครับผม
ค่ะ สามารถไปตามไลฟ์ของพี่ซินดี้ได้นะคะ
จะ
ชื่อพี่ซินดี้เลย แล้วก็คีราแลบด้วย
ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ซินดี้
ตอนนี้ขอบคุณมากค่ะ
เย
ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนกดด้วยนะคะ ทุกคน
ขอบคุณด้วยทุกคนนะครับ
ทุกคนคะตะกร้าจะอยู่ที่ showcase นะทุกคนสามารถไปกดสั่งซื้อได้ถ้าเกิดใครที่กดยังไม่ทันนะคะ
ใช่ใช่
หรือตามไปที่ช่องพี่ซินดี้ได้เลย
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะคะทุกคน
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ตัวนี้นะขอบคุณค่ะ
นะครับพี่ซินดี้ขอบคุณมากครับ ยินดีครับคุณ
เลิศ
เฮ้ย
ดีมาก
เดี๋ยวเอา
ดีมากดีมากดีมาก
ได้ได้ได้
ค่ะ
ได้แม่หอม
เออหอมมากหอมไหม
หอมจัดเลยหอมเลยหอมมาก
หอมไหมหอมไหมอ่ะอันนี้ให้
อันนี้เป็น
อันนี้
ไป
ผม
อันนี้เอาไป
นี่หลอด
ฝา
อันนี้ใช้แล้วนี่ใช้แล้วขอบคุณมากครับพี่ซินดี้
จัดไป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 
เออมันดีมากเลยเธอ
เธอมันดีไหมเธอไปกดหรือยังเธอกดหรือยังเธอกดหรือยังใช่เธอรีบไปกดเอาสวัสดีค่ะโชคดีนะคะ
เออ รีบ
เร็วมาก
อืม
ก็เลยแบบว่า
ไปเลยเธอมันหอมมากเลย
ฉันว่ามันดี
เออ
อันนี้มันมาจากไอ้นี่เลยมันจัดการแบคทีเรียได้เพราะว่ามันมีตัวลูกพลับมาจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน
ใช่ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยแล้วได้ปริมาณเยอะนะ
ถูก
ได้ปริมาณตั้ง50 กรัมเนี่ย
ถูก
เลิศเยอะได้เยอะให้เยอะมาก
เลิศมากดีมากดีมาก
อืม
โอ้ ดูยังสวยเลย
ให้เยอะอยู่สวยหุ่นดี
สวย ใช่
มาหน้า
นี่ถ้าแม่ยืนนี่เข้าเท่าไหร่
ฮะ แหมเนาะ เขาเป็นนางแบบ
แม่นี่เท่าไหร่
เป็นนางแบบนะนางแบบ
ก็แม่ก็เป็นนางแบบพะเยา
เออ
แม่ก็เป็นนางแบบพะเยามันก็
มึงไม่ต้องเน้นมึงไม่ต้องเน้นเออมึงไม่
เทศบาลพะเยา
มาพี่มารอแล้วพี่แล้วนะ
ต้องเน้น
อุ้ยพี่นานามาพี่นานาสวัสดีครับพี่นานามา
เข้าได้ไหม
วันนี้เป็นวัน
วัน
วันนี้เป็นวันแบบมหกรรมศิลปินเหรอ
รวมศิลปิน เออไม่ใช่พี่นะเขาได้เลยครับ
เข้าได้ยังอ่ะ
เอาได้เลยครับพี่
พี่เดี๋ยวพี่นานาผมให้พี่เสมอ
ต่อไปค่ะแทนแทนต้องเพลงหน่อยเพลงหน่อยเพลงหน่อยอ่ะ
เพลงอยู่นะ
ขอเพลงได้ไหมอ่ะ
เออ
ได้ นะ
มาหน่อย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 ทันไหมน่ะ
โอ้ วันนี้พี่นานามาโอ้ยพี่นานาเชิญครับพี่นานานั่งข้างบนเลยก็ได้พี่นานา
ทุกคนขอปรบมือ
ไม่เอาไม่เป็นไร
ไม่เกรงใจ
ต้อนรับกับนานาราบินา
เออทุกคนพี่นานามา เธอ
มาจากหมูกระทะเลย
เออกูจะได้เพลงเขาไหมเนี่ย
เออพี่นานามาสวัสดีครับนี่พี่นานาเข้ามา
สวัสดีค่ะ
มาพี่นานาเขามาเธอ มีวิตามินเออมีวิตามินมาฝาก
เออมา
ไม่มีเพลงเปิดด้วย
นี่ มันต้องให้พี่
เจ้าตัวเขาไม่มานะ
ได้เลยวันนี้พี่นานามาขายอะไร
วันนี้นะคะจะบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่บ้านเราภาคภูมิใจนำเสนอ
ครับ
อืม
มากๆคือจริงๆอ่ะชื่อเขาบอกแล้วนะคะ Way Up
อืม
อืม
คนที่บ้านนี่แหละค่ะเป็นคนตั้งชื่อคิดกันไป
อืม
อืม
มาจะเอาชื่ออะไรดีเวนู่นเวนี่เวนั่นแต่ก่อนที่มันจะเป็น
อืมอืมอืม
Way Up เนี่ยทักรู้ไหมทำไมเพราะอะไร
เพราะอะไร
ใช่
คือประเด็นเนี่ยคือเราอ่ะ product แรกของบ้านเรา
อืม
ปกติเราก็เปิดร้านตัดผมเนาะเป็น
ครับใช่
Never Say Cut อยู่ในเครือข่ายของการทำ barber มาตลอดทั้งชีวิต
ครับ
เออ
เพิ่งจะเคยรู้สึกว่าวัน
เคยพาหลานไปตัดด้วย
จริงป่ะ
ใช่สามหัวเลย
พี่เมเจอร์ก็ตัดด้วย
เออ
จริงป่ะ
จริง
ให้มาตัดที่บ้านไหม
โอ้ยไม่เป็นไรผมไปใกล้ๆเมเจอร์ผมตัดได้
พี่ตอนนี้มันไม่มีผมให้ตัดตอนนี้
โอ้ตอนนี้ผมบางมากตอนนี้ผมบางมาก
ทำไม
แต่มีเซรั่มไหมพี่นานาจะทำเซ
เออ
จริง
รั่มไหม
ให้พี่ไปทำเซรั่มหัวหน่อยดิ
ปักตะกร้าเลยไหมตอนนี้มีอีกด้วยนะ
เออ
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะหลังจากที่เราทำอยู่ในธุรกิจ barber มา
อ่า
วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะมี product ของบ้านเรา
ครับ
ที่อย่างน้อยเนี่ยเวลาเราทำ product อะไรมาเราอยากจะซื่อสัตย์กับคนซื้อ
อืมอืม
อืม
เราอยากจะมีความรู้สึกจริงใจกับผู้บริโภค
อืม
เราก็เลยทำ product ตัวหนึ่งที่เราคิดว่าเราใช้เป็นประจำทุกวันแน่ๆเรากินประจำแน่ๆและกินทั้งครอบครัวแน่ๆ
ครับครับ อืมอืม
ก็เลยพี่เวย์เลยบอกเฮ้ย you มันคืออะไรอ่ะมันก็คือวิตามินซี
อืม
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 เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยคือทุกเช้าเป็นกิจกรรมที่บ้านเราเลยนะเราจะซื้อมาอันไหนตัวไหนดีตัวไหนหวานน้อยตัวไหนรู้สึกภูมิต้านทานทำแล้วมันรู้สึกดีมากทานรู้สึกแบบสดใสสดชื่นก็ลองมาเยอะมากแท็กพี่ลองมาแบบลองลองแล้วลองอีกจนแบบ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
จนเจอสูตรที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือมันลงตัวที่สุด
อืม
ทานง่ายเด็กๆชอบทานแล้วก็ที่สำคัญคือพอเวลาเราทานไปแล้วอ่ะคุณสมบัติที่เราได้มาจากที่โรงงานเขาคิดค้นมาให้ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษอะไรรู้ไหม ตัวนี้มีนูตริมินซีอร่อยชื่นใจมากจะบอกเลยแท็ก
เหมือนส้มอ่ะเหมือนกินน้ำส้มเลย
อร่อย
ตะโกนว่าอะไรคะ
ส้ม
อร่อยมาก
มันตะโกนว่าส้มแบบนั้นเลย
อืม
คือจะบอกว่าตัวนี้นะคะคือเราอยากให้มันมีความรู้สึกว่าเราไม่ไปแปลงอะไรมันเยอะเพราะว่าเราใส่ส้มไป15ลูก
จ้ะ เออ
15ลูกจะกินไหวไหมเอาจริง
โอ้ไม่ไหวหรอกพี่แกะตายเลยล่ะ
ใช่เพราะฉะนั้น แกตายเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราเลยเอา
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายตุยตุยตุย
แกะตุยแกะตุย
เออเออ
แกตุย แกตุยอ่ะแกตุยนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำให้ส้มตัวนี้มันไปอยู่ในหนึ่งซองที่เมื่อกี้สองคนทานไป
เออ เลยเลยละ
ใช่พอมันไปอยู่ในหนึ่งซองที่ทุกคนทานไปที่สำคัญมันมีอะไรรู้ไหม
อืม
ทำไมวิตามินซีเวอัพถึงมีความ
ขอน้ำอีกเหรอ
อันน่าสนใจแล้วกันกลัวพูดคำพูดอะไรแล้วมัน
อ่า ได้ได้ได้
เอาเป็นว่าน่าสนใจน่ากดคนละเด้อเด้อเด้อตอนนี้นะคะ 1,300 คนคนละหนึ่งเด้อ
อ่า
เธอรู้ไหมคำว่าเดอร์มาจากไหนรู้ป่ะ
ได้
มาจากโมเน่
ดาด้า
ได้ได้
เออเดอร์เออใช่ใช่ดาด้าด้วย
เด้อ ปกติราคาเท่าไหร่พี่
ปกติเนี่ยกล่องหนึ่ง390
ตอนนี้เหลือ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่1กล่อง290บาท
เจอหมดเลยอร่อยมาก
เธอ
มันดีมาก
ซองหนึ่งซองหนึ่งซองเนี่ยมีส้ม15ลูก
มันอร่อย 15 ลูก
เออ
หนึ่งซองเนี่ยกินส้ม15ลูกปกติบีบส้มโอ๊ยกว่าจะคั้นกว่าจะบีบ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไม่
เหนื่อยเหนื่อยไม่ไหวและที่สำคัญไปซื้อส้มน้ำส้มคั้นแล้ว
ไหว
ครับ
บอกว่าคั้นสดคั้นสดในตลาดสดจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่า ไม่มั่นใจ
เออ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก่อนอ่ะตัวนี้หนึ่งกล่องมีทั้งหมด10ซองใช่ไหม
ไม่7ค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะหนึ่งกล่องไม่กูวันนี้เป็นยัง
วันหนึ่งเจ็ดซองก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
จันทร์ถึงอาทิตย์
ใช่
อ่
เลย
ก็ 1อาทิตย์อ่ะ
า
หนึ่งกล่อง
มีฮาลาลด้วย
มีฮาลาลด้วยนะคะเพราะพี่น้องชาวมุสลิมนะคะทานได้เลย
เธอดูนี่
อืม
เพราะฉะนั้นหนึ่งกล่องจากราคาเท่าไหร่
390ตอนนี้เหลือเพียงแค่290 บาท
เอ้ยกดเลยทุกคน
รีบกดนะทุกคน
ทุกคน
และจะบอกว่านานาทำตัวนี้มาปีกว่านะจะบอกว่าวันนี้นะคะเราทำไปแล้วเป็นแสนแสนกล่อง
อืม
เรามาแตะตัวเลขล้านด้วยกัน
ฮะ
นะแตะตัวเลขล้านกล่องด้วยกัน
แสนกล่องแล้วอะ
ใช่เพราะว่าตัวนี้ทำมาคือจะบอกว่าหนึ่งนอกจากอร่อยทานดีคนมาซื้อซ้ำ
เยอะมาก
อ่า
นี่ไม่ได้ทำ marketing มากมายนะจะบอกว่าเขากลับมาซื้อซ้ำกันอย่างต่อเนื่อง
ครับ
เพราะว่ามันเป็นวิตามินแป๊บเดียวหมดเพราะกินทั้งบ้านไง
ใช่
พ่อแม่ปู่ย่าตายายกินทั้งบ้านเขาซื้อทีเขาจะซื้อเป็นแพ็คเลย
อร่อย อืม
เราก็จะมีเซตเป็นแพ็คมาให้แต่วันนี้มาแนะนำแฟนๆน้องแท็บนะคะ
ได้ครับ
ว่าเราใครยังไม่รู้จัก Way Up และเคยทานวิตามินซีอะไรมาก็แล้วแต่ขอให้เปิดใจกับ
อืมอืม
Way Up เถอะเพราะว่าตัวนี้สำคัญมากอันนี้อยากให้ฟังพี่นาดีๆตัวนี้มีนูทรินซี
ครับ
นูตริมินซีคืออะไร คือสารสกัดตัวหนึ่งที่นำเข้ามาจากอเมริกา เมื่อมันอยู่ในวิตามินซีนะ มันซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วไปผลักเซลล์ให้ทำงาน สร้างภูมิต้านทานได้มากกว่าวิตามินซีทั่วไปถึง
อ๋
อืม
12 เท่า
อื
อ
ม
คือมากกว่าวิตามินซีทั่วไปในท้องตลาด 12 เท่า เหมือนเวลาเรากินเข้าไปมันต้านหวัด
ครับ
สมมติวันนี้รู้สึกฟึดฟึดฟัดฟัด
กินเลย
ใส่เลย
ใส่เลย
คือว่าเช้ากินก่อนละ1ซองแต่วิตามินซีร่างกายต้องการประมาณ
อืม
1,000 มิลลิกรัมถูกไหมคะแต่ถ้าเราทาน
ครับ
2,000 เป็นไรไหม ไม่เป็นไร
อืม
มันจะขับออกในปัสสาวะเราอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่เป็นผลประโยชน์ที่นานารู้สึกใช้แล้วรู้สึกได้
อืม
เวลา hangover
อ่า
อ่า
มันก็นึกออกปะ นึกออกปะเอาไว้ไปให้7กล่องเลย เวลา hangover นะคะ รู้สึกว่าตัวเอง
ใส่เลยใส่เลย
Sugar
แล้ว
no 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 sugar เนาะ
no sugar น้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล
0% นะคะเป็นความหวานสารสกัดจากธรรมชาติ
อ่า
ครับ
ล้วนๆนะคะ ไม่ต้องกังวลใครเป็นเบาหวานทานได้เลย เด็กๆทานได้ไม่ดีดถ้าพ่อแม่กลัวว่าเฮ้ยเด็กทานแล้วกลัวจะดีดทานได้เลยนะคะ
อืม
ที่สำคัญก็คือว่าเวลาทานบางคนก็กลัวทานกลางคืนแล้วมันจะยังไม่ตื่นยังจะไม่หลับหรือเปล่าไม่มีนะคะ
อืม
ตัวนี้ทานได้หมด เช้ามารู้สึกว่าอากาศมันไม่ดี PM มันเยอะฝุ่นมันเยอะ
อ่าอ่า
ยังไงวิตามินซีคือวิตามินซีที่คุณต้องทานเป็นประจำทุกวัน
ครับ
คือทางรอดและสำคัญที่สุดสมัยจำได้ไหมที่เวลาเรามีสารพันโรคระบุยโรคระบาดมา
โรคระบาด
บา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 คนนั่นคนนี่ทีนี้เธอรู้ไหมว่าวิตามินซีอ่ะคือทางรอดใครก็ตามแต่ที่ร่างกายอัดวิตามินซีไว้คนนั้นรอดหมด
ใช่
อืม
ถูก
และดีมากและเพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินซีมันจึงทำให้ลูกหลานของเราและตัวเราไม่ค่อยเป็นหวัดเป็นไอไม่ค่อยเป็นไข้อย่าว่าแต่ไอเลยขนาดจะจามยังไม่จามเลย
อัดวิตามินซี ใช่ ใช่
ใช่
ไหนลองฮัดใจสิ มึงกินไปแล้วฮัดใจไม่ได้
ก็แม่บอกว่าถ้าเจ้ยก็ผมก็ต้องให้เจ้ย
ไม่แล้วจะบอกตอนนี้นะหน้าฝนใช่ไหมคือฝนตกตลอดอากาศเปลี่ยนและเด็กๆที่สำคัญนะเด็กๆไปโรงเรียนยังไงวิตามินซีได้ไม่เพียงพอหรอกถูกไหมกินยังไงก็ไม่พอเพราะฉะนั้นให้
ครับ อืมถูก
อ่า
เขาอัดวิตามินซีไว้
อืม
คำว่าอัดวิตามินซีนี่คือภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายแล้ว
เออ
ครับ
วิตามินซีต้องวิตามินซีที่มีคุณภาพ
เออ
อืม
บางทีวิตามินซีทั่วไปมันมีความหวานเยอะ
เออ
ครับ
เราหลีกเลี่ยงเรื่องนี้มากๆนะคะ
เพราะว่า
มีคนถามว่าทานตอนไหน
นานามีลูก
ใช่
บ้าง
เพราะฉะนั้นนานาห่วงลูกแล้วก็ดูแลร่างกายจะเห็นอยู่เพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกคือต้องอัดวิตามินซีให้เขา
ห่วงมากๆใช่ ใช่
ใช่
ไม่เช่นนั้นเขาจะเป็นหวัดง่ายมาก
ถูก
แล้วไปโรงเรียนปุ๊บก็ไปติดนู่นติดนี่กับเพื่อนอ่า
ใช่ นั่นแหละเพราะนั้น
ทำตอนไหนได้บ้าง
เออ
จริงๆนานาจะกลัวลืมใช่ไหมเช้ามาฉีกชงดื่มก่อนเลย
ครับ
โอ้
อืม
ทางบ้านก็จะฉีก4ซองเป็นประจำ
ชงดื่มก่อน
ใช่
ก่อนออกจากบ้าน
ทุกเช้าทุกคนเลยนะคะแล้วก็กลางคืนถ้าอันนี้กลางคืนกรณีที่กลับมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ไปเจอคนเยอะมากเลย
อ่า
เออเออเออ
เออเออ
คนนั้นก็ป่วยคนนั้นก็อัดเลย
ไม่รู้ใครจามใส่เราบ้างและไม่รู้เราหายใจโรคใคร
ใช่
ใช่
หรือใครรดเราบ้าง
อืม
ถูก
ว่าเพราะฉะนั้นกลับมาต้องอัด
อัดเลยตัวนี้นะคะช่วงที่แบบว่าโอ้มีไวรัสระบาดเยอะๆ
เออ
มีสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้นั่นน่ะอัดลูกทุกวันเลย
อืมอืม
เออ
จริงๆใครที่ดูอยู่นะแล้วเนี่ยฟังอยู่ภาษาแม่ๆด้วยกันนะ
ครับ
มาแล้วโอ้โหตอนนี้โรงเรียนมีโรคอะไรมีนู่นนี่นั่นจะแบบไข้หวัดยงหวัดใหญ่จะบอกอัดเลย
เบอร์บาบาเออ
อื
อัดเลยทุกคนจริงๆใช่
ทุกคนเพราะว่าวิตามินซีคือภูมิคุ้มกันนะคะทุกคนสามารถที่จะดูแลลูกหลานและตัวเราเองและใครก็ตามคือตัวนี้เป็น
ใช่ ถูก
standard ในการดูแลสุขภาพไม่ให้เกิดการเป็นหวัด
ใช่
เออ
ใช่ต้านหวัดแหละเป็นวิตามินซีต้านหวัดว่าง่ายๆแล้วก็ต้องบอกว่าสร้างภูมิต้านทานตัวนี้อย่างที่บอกไอ้นูตริมินซีนี่มันตัวเจ๋งมากเลยนะ
เออ เออ เออ
คือมันเข้าไปสู่ร่างกายปุ๊บใช่ไหมแล้วมันไปทำให้เซลล์มันทำงานได้มากกว่าวิตามินซีที่มันอยู่ในท้องตลาด 12 เท่า
อ๋อ อ๋อ
อันนี้พี่นายเห็นชัดเพราะว่าเราลองกับวิตามินซีตัวอื่นเฮ้ยมันยังแบบมันยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนแต่อันนี้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมันกระปรี้กระเป๋ามันดีขึ้นมันต้านได้จริงๆพูดจริง
ครับ อืม
เออ
ใครป่วยในบ้านด้วยมีไหม
อ่า
มี
บางทีสมมติเวลา
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมี
พ่อแม่ป่วยอีกคน
ลูกใช่ใช่
ต้องอัดเลย
เออ
ใช่
ต้องดักไว้เลยเพราะฉะนั้นต้องมีติดบ้านนะคะสำหรับวิตามินซีเป็นวิตามินขั้นพื้นฐานที่ทุกคนต้องมี
อืม
ทุกคนถ้าใครอ่ะไม่มีวิตามินประเภทชงดื่มหรือประเภท
ครับ
อืม
อะไรก็ตามแต่
อืม
สิ่งที่คุณต้องไปหาคือไปซื้อส้ม3 กิโล
ถูก
แล้วคุณก็จะต้องแกะส้มแล้วคุณ
เออ
ถูก
ยัดเข้าไป
เออ
เช้าประมาณ5 ลูก
เออ
ครับ
เย็นประมาณ5ลูก
เหนื่อย
อืม
กลางคืนกิน5ลูกค่ะบางทีมันก็เน่าก่อน
เลย เออ
เอาอย่างเงี้ยใครมีลุงมีลูกเนี่ย
เพราะฉะนั้นต้องจัดไปตัวนี้
มีพ่อคุณแม่เนี่ยแน่นอนว่าซื้อไปเลยนะครับ
เออ
อืม
เช้ามาหนึ่งแก้ว
อ่า
ใช่
ลูกหนึ่งแก้วพ่อหนึ่งแก้ว
แป๊บเดียวหมด
อ่า
ทานตอนเช้าก็คือตอนก่อนอาหารได้
ได้ค่ะทีนี้ทานก่อนอาหารได้เลยหลังได้เลยเอาตามสบายเลยแต่นานามักจะให้เขาทานหลังอาหารเพราะว่าเดี๋ยวกินก่อนแล้วเขา
อ่า เออ
จะอิ่มข้าวไอ้ น้ำเนี่ยนึกออกไหมนานาก็กินข้าวเสร็จแล้ว ก็ฉีดวิตามินซีไปโรงเรียนได้ครบแบบนี้เลยใช่
ทุกคน โดยเฉพาะนะคะทุกคนอ่ะ5 4 3 2 1ทุกคนจากราคาตั้งประมาณเท่าไหร่เหลือตอนนี้290 บาท290
290
เออ
บาทจ้า
ชงน้ำเย็นน้ำอุ่นนะได้หมดนะจ๊ะ
จริงๆแล้วจะบอกว่าน้ำประมาณ150 ml นะกำลังพอดีเพราะว่าทุกคนต้องทานน้ำเยอะๆและอีกอย่างนะอยากจะบอกหนึ่งครั้งเลยว่าวันนี้นะคะวิตามินซี
ครับ
Way Up ไม่เคยทำราคาแบบนี้
ใช่
อ่ะ
อันนี้เป็นราคาแบบโอ้โหราคาดี มาก
Way up นะจ๊ะ Way up นะ จ๊ะ
Way Up เรามีเพลงด้วยนะทำแล้วเรามีเพลงด้วยนะ
เว เอาเป็นยังไงนะ
ไม่ได้เอามาเปิด
โอ้นั่นน่ะสิเปิดในโทรศัพท์ดิเปิด
มีในยอทอไหมครับ
มัน
โทรศัพท์ดิ
ไม่ได้เอามา
เออ
มีในยอทอไหมครับ
เหรอ
อ่ะ
ฮะ
มีในยอทอไหมบ้านแดง
มีในบ้านแดงไหม
มีในบ้านแดงไหมเออเปิด
มี
Way up
ชื่อ
Way Up เพลงของ The Boy Way เลย
เออเดี๋ยวไม่ได้ลองดู
เออ The Boy Day Way up
เออ
เป็น
The Boy Day Way up
The Boy Way เป็นผัวที่ฉันเองค่ะ
The Boy Way up
อุตสาหกรรมครอบครัวค่ะ
แต่เขาครอบครัว
แต่ผมเห็น
เขาน่ารัก
ผมดูช่องพี่นานาคือพี่นานาให้ลูกกินทุกวันจริง
ใช่
เออ
ใช่เพราะว่าคือทำอะไรก็แล้วแต่นะคุณต้องซื่อสัตย์ผู้บริโภคเพราะว่าคุณต้องทานจริง
ใช่
อืม
กินจริงและอีกอย่างหนึ่งให้เคล็ดลับมากทานวิตามินซีเป็นประจำผิวมันสดใสเว้ย
เออ
เออโอ้ยดูผิวดิดูผิวดิดูผิวดูผิวอ่ะก็มาใกล้ใกล้ใกล้
ใช่ผิวอันนี้นี่ให้ดูนะ
ผิวเขาดี
ใกล้ดีใกล้ดีใกล้ดี ใกล้ดีเอ
เนี่ย
อผิวไม่มีรูขุมขนเลยเว้ย
ผิวใสผิวเป็นกระจกเลยทุกคน
ไม่มีรูขุมขนเลยค่ะคุณแม่
กราส
รู้จ้ะ
นานา
รู้แล้วจ้ะ
ไม่มีรูขุมขนเลยค่ะ
จ้ะ
สำหรับสายปาร์ตี้ก็เหมือนกันติดบ้านไว้เลยนะคะตื่น มาไม่ hangover
เออ
ตื่นมา
แม่ต้องมี
เออ
นะแม่ต้องมี
ชื่อเพลงในบ้านแดงชื่ออะไรครับพี่
Way up
ชื่อเพลง Way Up เลย ค่ะ
Way up เลยจ้ากด
เออัพ
Way up จ้า
ไม่เจอเหรอคะเดี๋ยวเปิดให้
อ่
เออ
แป๊บนึง
า
ดูสายตาแม่ก่อนค่ะเน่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 
เนี่ยไปแล้วอ่ะ
เน่เน่แท็กรู้แล้วกัน
ไปแล้วเดี๋ยวนี้
ตายาวตาย
ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากัน
ยาวกันยาวกันอ่ะทุกคนวันนี้นี่5 4 3 2 1กดไปด้วย
กดเลย
หมดเล ย
ทุกคนอันนี้ผลิตภัณฑ์พี่นานานะแล้วก็พี่เวนะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะชื่อว่าเวอัพและเป็นวิตามินซีนะซองนะสามารถชงดื่มได้นะจัดไปเลยค่ะแม่กดไปก่อนราคาปกตินะคะสูงกว่านี้แต่วันนี้เราขายให้แค่1กล่อง290 บาท
เอแมน
เดี๋ยวฮุกมาเดี๋ยวฮุกมา เอานานจังกว่าจะฮุกเว้ย
เออเออยาเออยาเออ ยา เออ เยอะ
ใช่ค่ะ
เยอะ เยอะ
ร้านนี้เล
โอเค อันนี้ถ้าสมมติจะไปซื้อช่อง
ย
TikTok ทางพี่นาเนี่ยช่องไหนครับ
เออ
ก็จริงๆแล้วนานาเลบินาก็ได้เลยนะคะใน TikTok นะคะเราขายมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะแล้วก็จะบอกว่าใครที่เคยทานแล้วติดใจเพราะรสชาติมันอร่อย
เออ เออ
อันนี้ confirm จริงๆว่ารสชาติมันอร่อยแล้วมันทานง่าย
ขายมาเป็นแสนกล่องแล้วอะ
ใช่ตอนนี้มาขอแตะเลขล้านนะปี
เข้าสู่ร้านเลยอะ
นี้ขอแตะเลขล้านกล่อง
พุ่งสู่ร้านนะพุ่งสู่
ใช่
ได้กุ้งสุดัน
ร้าน
ก็จะบอกว่าทำแล้วไม่ดีจริงไม่ทำนะคะ
ครับ
เออ
อีกหนึ่งอย่างนะคะคือสามารถเข้าไปช่อง Way Up Official ได้เลย
โอเคได้
เออ
ซื้อง่ายมาก
ครับได้วันนี้พี่นาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เลิศมาก
มากมากขอบคุณอันนี้ฝากไว้ให้เลยนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวกินเลย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวกินเลย
แก้ แฮงโอเวอร์ที่ชอบเลย
เพลงเพิ่งมา
เออ
ได้เลยได้เลยนะครับ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่นาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณครั บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยสวย
สวยนาสวย
ฝาก
พี่นานาสวยเลย
เลยอ่ะสวยมาก พี่นาสวยมากสวยอยู่เลยสวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม
วันก่อนเพิ่งไปกับดาด้ามาไปรีวิว
ใช่ใช่ใช่ไปดาด้า
เอา
เออ
มา พี่บิ๊กเข้าก่อนไหม
อ่ะ มา
ให้น้องเข้า
คือ ของพี่นาต้องมีทุกบ้านเพราะเวลาพ่อลงลูกพ่อโรงเรียนอ่ะ
ใช่ จริง ทุกคนตะกร้ายังอยู่นะกดได้ของพี่นานาต้องมีทุกบ้านใช่ใครมีลูกเนี่ยต้องซื้อวิตามินซีแบบนี้คือคุณอาจจะกินวิตามินซีหลากหลายแต่อันนี้เป็นวิตามินซีแบบชงฉีกแล้วก็ชงกับน้ำเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนน้ำส้มปกติถ้าเกิดคุณเนี่ยคั้นน้ำส้มอะไรต่างๆให้ลูกกินแล้วคั้นไม่ทัน
เป็นแหล่งเลยนะเป็นหวัดของลูกเลยนะ ใช่ใช่ อืมอืมอืม ถูก เออ
ว่าแล้วก็ส้มมันเน่าซะก่อนหรืออะไร
ถูก
จัดไปตัวนี้นะคะเพราะว่ามันมีวิตามินซีที่เป็นประโยชน์จัดไปเลยค่ะแม่
นะ อืม อ่ะโอเคนะครับผม
โอเค
สวยเหมือนเดิม
เออสวยมาก
เมื่อกี้เหมือนแม่ลูกเลยอ่ะ
หมายถึง
แม่ลูกแม่ลูก
กูอายุกูก็ไล่ๆกันนะ
ครับ
เออ
ผมว่าอายุไล่ไล่กันไม่มาก
พี่กับพี่นานาใช่ไหม
แต่แม่นี่เท่าเนี่ยเลย
เออมึงว่าไปเลย
เฮ้ย
เอ้ยมึงเอาความจริงอ่ะมึงว่าไปเลยอย่ามาบูลลี่เท่าอย่าง
เอาแม่งามที่สุดแล้วแม่งามที่สุดในพะเยาแล้วแม่คือโนหนึ่ง
เอ อ
นั้นสินค้าต่อไปแม่จะต้อง
เออ
แบบผ่อง
อันอย่างวะเนี่ย
เออ
อ่องยองใยเลยอ่ะมา
เออไปบอกไปยายอ่านมา
ครับ
เดี๋ยวกูให้ลูกค้านั่งใกล้ๆ
18 อีกครั้ง
ไปอีกครั้งอ่ะลูกค้านั่งกับพี่แท็กเลย
ลูกค้าเชิญครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะเชิญเลย
มานั่งตรงนี้เราไปนั่งกับแม่เลย
นั่งเลย เออนั่งข้างหน้าข้างหน้าคนหนึ่งใครที่พูดเก่งๆนั่งข้างหน้า
นั่งกับแม่ นั่งกับแม่คนหนึ่ง
อ่า
โอเค
นั่งเลยนั่งเลยเรากันเองกันเองสบายสวัสดีนะครับ
เอาไป จัดไป 5 4 3 2 1
วันนี้พวกเธอจะมาขายอะไร ได้ได้ได้
เออ
ได้
เออเอา
วันนี้พวกเธอจะขายอะไรว่ามา
ขายอะไรเธออะ กูต้าไฮยา มันเป็นยังไงนะ
เป็นกูตี้ค่ะ เราจะมี 3 ตัวเลยวันนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวดีๆนะคะตัวนี้เป็นตัวของเราที่ทำมานานมาก
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ปรับสีผิวได้ 2-3 ระดับเลย เด็กๆชอบมากเลยค่ะตัวนี้
อ่าอ่า
เออ
เดี๋ยวพี่ติ๊กลองโชว์เนื้อครีมให้
เออเออเนื้อครีมเป็นไงนะ
อ่าเนื้อ อ่ะนี่นี่นี่อ่ะเนื้อครีมมา
ตัวนี้จะเกลี่ยง่ายนะคะ ใครที่มีขนไม่ติดขนด้วย
อ่ะ
เออ
นะคะ
อ่านี่นี่ดู
เออเออ
อ่า อ่า
เออเออ
อะไรรอยลิปสติกแม่